สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ Achievement คุยกับหนอนกันนั่นเองนะครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับเกมก็ได้มีระบบ Achievement เข้ามาแล้วเนาะแล้วก็ผมมี Achievement 1ตัวนะครับที่อยากทำมากๆเลยนะนั่นก็คือคุยกับหนอนนั่นเองนะครับคือเราสามารถคุยกับหนอนได้ทุกคนไอ้หนอนที่แบบอยู่ในไบโอมดินเหนียวอะไรพวกนี้เราสามารถคุยได้นะครับโดยที่เราจะต้องใส่ชุดนี้ครับผมนี่เลยใส่ชุดหนอนของเรานี่เองนะครับผมชุดหนอนตรงนี้นะครับหาได้จากไหนนะครับก็คือส่วนหัวเนี่ยได้มาจากรวงผึ้งมารดานะครับแล้วก็ส่วนอกนะครับจะได้มาจากกรอมจอมเขมือบนั่นเองนะครับผมก็ในเซตนี้นะครับก็จะมีแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับผมแค่นี้เลยเนาะแต่ว่า <laughs> ผมจะบอกเลยว่าใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยเดินช้ามากๆนะครับเพราะว่ามันลดความเร็วนั่นเองนะทุกคนลด 5.2% เลยนะทุกคนใส่2เซตนี่คือแบบว่าลดประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะโคตรเอาเรื่องนะทุกคนเนี่ยเดินช้าเป็นหนอนเลยทุกคนเป็นไงช้ามากทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่แบบว่าคุยกับหนอนเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปทางนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตรงที่น่าจะมีเจ้าพวกหนอนอยู่แล้วนะครับคือเวลาเราใส่ชุดนี้นะครับทุกคนหนอนจะไม่ตีเรานะแล้วเราก็จะไม่สามารถตีหนอนได้ด้วยนะครับคือเมื่อก่อนก็จะมีตามที่ผมบอกเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะคุยกับหนอนได้ด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบอยากคุยมากๆเลยนะครับอยากรู้ว่ามันจะพูดอะไรบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอหาอีกสักนิดนึงนะครับรู้สึกว่าแถวนี้เจอแต่สลามนะ แต่จะลองหาหนอนดูนะครับไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันเนี่ยหาตั้งนานละ เฮ้ยทำไมเซิร์ฟผมมันเหงาจังเนี่ยหรือว่าผมขุดพื้นมันไปหมดแล้ววะ <laughs> ไม่เจอหนอนใหญ่เลยนะครับไม่รู้หายไปไหนเนี่ย เฮ้ยอ๋อนี่ไง นี่ไงเราสามารถกด E ได้นะครับคุยได้นะ ร้องเสียงแหลมนี่ achievement ผม unlock ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ข้างล่างเลยเนาะมุมล่างขวานะครับ คือแค่กด E เนี่ยมันก็ปลดล็อกได้แล้วนะคุยต่อต้องขุด ร้องเสียงแหลมอีกแล้ว หิวโว้ย <laughs> หิวโว้ยเลยนะ ต้องขุด หิวโว้ยหิวโอ้โหหิวอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่น รู้สึกว่ามี dialogue แค่3คำนะครับมีต้องขุดหิวโว้ยแล้วก็ร้องเสียงแหลมนะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดยังไงเนี่ยใครว่างนะเนี่ยก็ลองมาเล่นกับเจ้าหนอนตัวนี้ได้เนาะสำหรับวิธีการหาชุดผมก็ได้บอกกันไปแล้วนะครับสำหรับต้นคลิปเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากแบบรู้แบบละเอียดมากกว่านี้เนาะก็ไปดูคลิปกันได้นะครับผมรู้สึกว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับการหาชุดหนอนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจากกันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ